สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับคลิปนี้บ่าวกำธรสิพามาเบิง ต้นหญ้าครับหญ้าเขียวพี่น้องครับ เบิ่งลาวปลูกพี่น้องครับแม่เพ่งปลูกพี่น้อง ป๊าดตัว เขียวอีหลีพี่น้องครับเขียวงามงามปลูกซ้ำนี่แหละพี่น้องครับดูแลง่ายๆพี่น้องครับปลูกจักประมาณจัก งานสองงานแหละพี่น้องครับพื้นที่พี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ลักมาปลูกต้นไม้นะพี่น้องครับโอ้ย ให้มันงามนำกันครับต้นไม้สีเหลืองครับหญ้าสีเขียวพี่น้องครับมื้อนี้ครับโอ้ย จะมันงามหลายพี่น้องครับ ต้นไม้พี่น้องเบิ่งนะครับเพิ่นย่างไปเบิ่งภาพพี่น้องย่างไปเบิ่งในๆเลยพี่น้อง นะครับป๊าดโธ่ งามงามพี่น้องครับต้นหญ้าลาวพี่น้องครับ หญ้าลาวงามงามงามหลายพี่น้องครับต้นหญ้า นี่ครับ สวยงามเลยครับพี่น้องครับ คุณครับอุ้ย สวยงามหลายแม่เพ่งบ่ได้มานำเลยมื้อนี้ครับอยากแม่เพ่งมาอธิบายนำแหน่ เราอยากเฮ็ด หมกหน่อไม้อยู่ว่าซั่นเราเลยบอกผมมาก่อนโลดว่าซั่น โอกาสหน้าอะไรจั่งสิไปเอิ้นลาวมาเบิ่งนำพี่น้องเบิ่งครับต้นหญ้าลาวพี่น้อง อ๋อโธ่ ต้นใหญ่ให้พี่น้องครับ นี่ครับต้นหญ้าพี่น้องอู้ สวยงามเลยให้พี่น้องครับ สวยสวยพี่น้องครับ สวยงามเลยให้คุณนะครับ อู้ สวยสวยครับ ต้นหญ้าต้นงามงามพี่น้องครับปลูกหญ้าครับ บ่ได้ปลูกสูบหรอกพี่น้องครับเพราะว่าลาวต้องปลูกขายนะครับนี่ครับเพิ่นสิมี เฒ่าแก่หน้าหนาเพิ่นมารับเอาเลยครับพี่น้องครับเฮาหั่นดีๆใช่แล้วครับใส่ถุงหัดเป็นถังเป็นถุงละกิโลครับผมบ่รู้ราคากิโลเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิถ่ายเบิ่งอีกทีนึงพี่น้องว่าเพิ่นขายกิโลเท่าไหร่ยามเพิ่นหั่นใส่ถุงไว้พี่น้องครับ อันนี้ผมบ่ทันได้รู้ราคาอยู่พี่น้องครับนี่มาเบิ่งให้พี่น้องมาเบิ่งความงามของต้นหญ้ากันพี่น้องครับต้นยาสูบพี่น้องครับต้นยาสูบยาเขียวพี่น้องครับธรรมชาติก็งามเหมือนกันล่ะพี่น้องครับทั้งเทิงพี่น้องครับต้นยาก็งามเหมือนกันล่ะพี่น้องเบิ่งนะครับ งามเลยให้พี่น้องครับอุ้ยเบิ่งนะครับต้นยาครับ สวยสวยครับพี่น้องครับ สวยเลยให้เบิ่งครับ ใหญ่เวอร์บักใหญ่เลยพี่น้องครับพุ่นนะ งามหลายพี่น้องครับ อุ้ย อ่อนซ้อนเลยให้พี่น้องครับ พี่น้องว่างามบ่เขาคอมเมนต์มาหากับว่าของท่านเลยนะครับเด้อพี่น้องครับ ว่างามพี่น้องครับมึงครับต้นยาแล้วก็ถ้าผุนแล้วก็ปลูกอีกเลยพี่น้องครับมึงนะครับถ้าผุนก็ปลูกพืชผักสวนครัวคือกันนะครับถ้าผุนครับ ปลูกกระเทียมข้าวโพด ผักคะน้าต้นหอมใหญ่หอมแดง ผักกาดดอก กะหล่ำปลีพี่น้องครับถ้าผุนครับกะหล่ำปลีใหญ่ หัวบักใหญ่หัวละ5 โลแล้วพี่น้องครับหัวบักใหญ่เลยผมบ่เกินได้พี่น้องครับผมถ่ายคลิปที่แล้วมาแล้วให้พี่น้อง ไล่รีไปเบิ่งพี่น้องครับกะหล่ำปลีหัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ 2-3 โล5 โลพุ่นละครับพี่น้องครับ ปลูกข้างต้นหญ้านำล่ะพี่น้องครับเบิ่งนะครับ ลาวเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งได้มาต่อยอดปลูกพืชผักสวนครัวสวนผสมหลายๆอย่างนำกันครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดปลูกอย่างเดียวแล้วเลย บ่แม่นพี่น้องครับ เฮาต้องปลูกหลายๆอย่างพี่น้องครับ ได้มากินแหน่ แล้วก็แบ่งปันพี่น้องแหน่ เศษเหลือเฮาก็ได้มาขายพี่น้องครับ พอได้ซื้อผงชูรสน้ำปลาแล้วพี่น้องครับ เด้อพี่น้องครับ เบิ่งบรรยากาศ ผมก็เน้นแต่บรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ มันงามงามพี่น้องครับ พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นเทิงฟ้าพี่น้องครับ สวยหลายพี่น้องครับ งามเลยให้พี่น้องครับ ครับ คลิปนี้บ่าวธรขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อพี่น้องครับ ที่เข้ามารับชมครับ บ่าวธรซาบซึ้งหลายๆครับ ที่ผ่านมาช่วงเข้าดาวน์ช่วงส่งท้ายปีเก่าครับ พี่น้องมารับชมกันหลายคนครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับในคลิปนี้พี่น้องครับ หวังว่าคลิปนี้คลิปต่อๆไปบ่าวธรจะนำเสนอแต่บรรยากาศการทำมาหากินอีสานบ้านเฮาให้พี่น้องได้รับชมครับ เนาะพี่น้องเนาะ รับชมแล้วก็มาต่อยอดมาเฮ็ดคือกันครับ ขายคือกันครับ ได้มาอยู่มาแบ่งปันความรู้ให้กันและกัน ได้มากินแบ่งให้พี่น้องใช้สอยนำกันพี่น้องครับ นำความรู้ดีๆมาแบ่งปันกันครับพี่น้องครับ คลิปนี้บ่าวธรก็ขอสวัสดีครับ บรรยากาศพี่น้องครับ โอ้ย ตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้องครับ